นี้พุทธสถานีในกัลยาณธรรม จะได้มาถวายอาลัยแสดงความมี
เวียตาสองเพเมเกียว เรื่องของตาสองเพเทเวียตา ซอเพซองเทีย ลูเพ เวเนีย ซาเทียซอทอยเทวนตาวเต ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ พระเถระทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนชาวอำเภอ พระประแดง พระมหาสมโภช เป็นกัลยาณมิตร หรือเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ เคยปรึกษาหารือกันเรื่องของงานมอญหลายงาน โดยเฉพาะ เรื่องของงานสวดงานเทศน์ ซึ่งเป็นภาษารามัญมหาสมโภชท่านเก่งมาก ที่สำคัญใน สังคมก็คือ ในการที่ พระองค์เปลี่ยนพระสัพยา อะไร ท่านมหาสมโภชก็คุยกันเป็นชั่วโมงบอกว่าในการนี้ท่านมาราศีมอญ
ดังสนั่นเลยนะพ่อ นะสามเที่ยวเลยนะ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิโรธันติเตสังโอปัสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิโรธันติเตสังโอปัสโมสุโข
คุณท่านเจ้าคุณพระราชพัฒนสุนทร รองเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ วัดทรงธรรมวรวิหาร ได้โปรดดำรงอยู่ในพรหมวิหารธรรมรับเป็นประธานในการทอดผ้าบังสุกุล เพื่ออุทิศกัลปนาอานิสงส์ผลถวายท่านพระมหาสมโภชกุศโลผู้ถึงแก่มรณภาพณโอกาสบัดนี้กล่าวขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณมาด้วยความเคารพยิ่งขอรับ
หมดเลยครับครับอาจารย์ นั่นแล้ว
ได้โปรดวางดอกไม้จันทร์และเจริญพระกรรมฐาน เพื่ออุทิศกัลปนาอานิสังสผลต่อท่านพระมหาสมโภชกุศโลเป็นลำดับสืบไป พร้อมทั้งศรัทธาสาธุชนจะได้ ต่อแถวเรียงลำดับเพื่อ นามโคตังนชีรติ รูปของมวลสัตว์ผู้สารพัน สามารถแหลกสลายกันทั่วท้วน นามโคตรแห่งสัตว์บรรดาอเนกอนันต์นอ บ่เสื่อมแห่งตน กาสอนพุทธส่งทั้ง พุทธสาร ยามเมื่อตนถึงงานมอดไม้ ผืนหนังแผ่จึงจานจารึก ถึงครอบกองตะโพนด้วยสลักลายเลอเลิศลักษณาหลายหลักแล นรชาติเมื่อตัวตายตนอัปลักษณ์เลย เหลือแต่ดีเนื้อแท้ถูกภาคแทนตน
เอาไปหน่อยดึงมาหน่อยไม่ได้วะ เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไป
Thank you.
ซ้ายขวาได้เลยครับ
ขึ้นคู่ กี่ขวบแล้วเนี่ย
หามาแปดคนมายกคณะนี้ไปเก็บ
ฮะ ไม่โดน
ยึดติดเดี๋ยวยึดติด เดี๋ยวยึดติด
เดี๋ยวก็ต้องฝากเอา